แต่พี่น้อง มาอีกแล้วมื้อนี้เดี๋ยวก็กันใส่ใส่คักๆก่อนเลิกสมัยกันเลยเบา Hello everyone, how are you? ผมมีโอเค every day, every minute. Papaya again today. Spicy papaya, spicy papaya again. โบเลยสมัยกันเลยตำบักหุ่งตำบักหุ่งใส่ของคือเก่าขนมเส้นมีสตอนอแรดมีบักพริกโบยบักพริกบ่ได้ปิดขวดเลยบัดนี้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเจเบิ่ง พุ่นน่ะโบเทจดเลยเนาะ เทเลยเด้บ่ห้ามบ่อือฮึห้ามกะสิเทโบแดงจึงครึงถูกใจแม่ยายชมพู่คักโบย คนออกมาหันแบบว่าเหมือดเลย โอ้ยน้ำลายกันย่อย หอมเขาหูดังหวนหวน หอมผักกะแงง ยามเช้าแลงคำลงมา แอบแอบเขียดตะนาเขียดตะนาหรือแมงกีนูน เขียดโมเขียดขาคำ เห็นหมอลำพากันมวน อยู่ไหนน้อแม่ยายชมพู่แม่ยายชมพู่เอ้ยอยู่ไหน มาเด้อมากินตำมะคุงมาเด้อมากินตำมะคุง เสียงแคนกล่อมเสียงซอ อ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อเดี๋ยวคงไปเก็บก่อน โบยบาทที่นี่หิมากินน่องไก่เนี่ย น่องไก่พี่น้องน่องไก่น่องไก่ เลิศสะแมนแตนเลย ตำบักหูตำบักหูเป็นจะแซ่บปะ ใส่สตอนอแรดใส่ขนมเส้นใส่แร่ดิดใส่บักโตนบักเขียบักกูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมะแฟงแตงโมไทโยโหฮิว เจพี่น้อง วันนี้กับพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come and join me. Papaya salad with chicken drumstick, roast chicken drumstick and a lot of vegetable in here. Come on, come on. มามามาเบิ่งกันเบิ่งกัน มาสิมามาเบิ่งกันเบิ่งกัน ออกมาเบิ่งออกมาเบิ่งมาเบิ่งว่ายายชมพู่สิกินอีหยังโซ เลือดสมัยแต่นเลยเบ้าแฟนคลับบอกว่าให้เปลี่ยนเพลง จากมามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซย ออกมาโซย มาโซยตำบักฮุงกับอบน้องไก่กับยายชมพู่ เชียร์ชอบจากพี่น้องสู่กูสู่คนแฟนคลับบอกให้เปลี่ยนเพลงเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงให้เด้อ อันนี้เป็นนม milk Awesome. Dairy Farmer Hard Active Milk มาเลือดสมันแต่เลยเบย ถ้าเป็นแปลเป็นไทยกับ Dairy Farmer กับแบบว่า เดี๋ยวสิแปลเป็นไทย Dairy Farmer Milk ก็คือแบบว่า เป็นนมฟาร์ม นมจากฟาร์มสดๆจากฟาร์ม นมบำรุงหัวใจ บำรุงเลือด บำรุงสมอง จะได้มีสมองทำงาน มาเลยจะลุยบัดทีนี้มาแปลให้เราเด้แปลถือแปลเพชรแล้วแต่เธอเด้อผู้ใดเก่งภาษากับแปลให้อีกนะเห็นว่านี่เห็นบ่ใช้ถ้วยชัยบ่เบ้าตำบักฮุงไหม เลือดสแมนแตนเลย เอาอย่างก่อนละบัดนี้เอาข้าวโพดก่อนนะ <laughs> แก้เผ็ดแก้เผ็ดข้าวโพดก่อน Corn is very sweet. Young. This young corn นะ Not young corn. Maybe teenager corn. Not adult like me. And not old yet and not young. Teenager. I think teenager corn นะ เป็นอย่าง ข้าวโพดผู้สาวสำน้อย ผู้สาวสำน้อย น้องคือผู้สาวสำน้อย เราไม่ได้แล้วลืมสุด เลย หนังมันโอ้ไม่เป็น หนังไก่หนังไก่พ่อแม่หนังมันหนังไก่ เลย โซดาโซดาโรเปียง แซ่บ So good. Awesome. เผ็ด So spicy. พริก ขิง Ginger. เลิศ ฮ้อน ขอบคุณแฟนคลับ ออนโซนวันโอ้ ได้ล้านวิวแล้ว ได้ล้านวิวเลยดิออนสดเมื่อวานนี่ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ให้ยายชมพู่กดไลค์กดแชร์ให้ยายชมพู่เด้อบ่มักยายชมพู่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเมื่อคืนนี่เกือบ 5,000 เมื่อคืน อัปโหลดเมื่อวานออนสด แฟนเขามาเบิ่ง ได้ล้านวิวเลยเด้ คืนเดียวอ่ะ มา กดไลค์กดแชร์ ฮักกันแพงกัน จะจับไปด่ากัน ตีกันหลด กดไลค์กดแชร์ให้สมือสุเวนเดอร์ แฟนคลับกดติดตามมือขึ้นเกือบ 5,000 คน คืนเดียวนะ ที่ ชมพู่แสงจันทร์เพจ I just say thank you for everybody for I online yesterday. Now 1 million view already. For one night, 1 million view. I'm very happy. Thank you so much. And have fan club pass follow for me for one night nearly 5,000 in Chompoo Sangchan page. If you like me, you love me, pass like, pass share.
And I will eating awesome for you guys can see. It so make you hungry. Thank you for love me, like me, and pat like, pat share for me, and subscribe for me, and this and that. And come for yak yak me. Come for love me, come for like me, come for don't like me, come for everything. Thank you so much. Very good. เลือกถึงมันแต่เลย So spicy. A lot of chili in here. เผ็ดจะบอกพริกเต็มมั้ยเอาพริกมาเป็นรสดำ So good. I'm good cook. I'm not lie to you นะ I'm good cook. You can ask my husband. Comment. Comment, ask my husband, a good cook or what? And my husband will say yes. Believe me. So spicy. เผ็ดแซ่บเดี๋ยวก็ไปให้กับข้าวแซ่บให้กับข้าวเก่งมันเลิศนะเอากระดูกมันก่อนมันมีหมูว่างว่างเหนียวกดแชร์ไปหลายๆเด้อพี่น้องเว่านัวหัวมวนกันกดแชร์ไปให้ยายชมพูคนบ่มักเพิ่นก็เข้ามาด่าคนอันฮักเพิ่นก็เข้ามาชื่นชมเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งอยู่ดีกินแซ่บกดไลค์กดแชร์ เราสิเฮ็ดคลิปกินแซ่บๆซกมกสวดตาสวดให้เบิ่งเว้านัวหัวบนให้เบิ่ง มื้อดีขึ้นดีก็สิเฮ็ดคลิปด่าให้เบิ่งอีก โอ้แต่สำคัญนะ หน้ากากการันตีเลยเบ้อ จะถูกจะแพงก็แดงเข้าไว้ หวานหวาน it's very sweet Capsicum red capsicum So good. Sauce in here. Papaya sauce. มันแซ่บแท้เด้ ตำหูน่องไก่เนาะ เลิศ ลืมแต่ดูบางนาวโซ่กันมา ส้มตาหวาน โอ้ so sour. Lemon. Lemon, but very nice. It's very sour, very nice. I love it. Sour and spicy. Ooh, wow, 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 wow. เลยไปสมัคร Nearly so. โอ้ It's awesome. ส้มส้มแล้วก็เผ็ดแล้วก็แซ่บพี่น้องเอ้ย หมดคำบรรยาย